อ่ะและนี่คือวันที่ 2 นะสำหรับงาน BST by KTD นั่นเองนะแล้วก็แน่นอนเราอยู่ที่บูธเดิม นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันว่า วันนี้เรามีอะไรมาบ้างมีอะไรอัปเดตมากกว่าเมื่อวานนะอ่ะมาค่อยๆดูกันนะครับอ่ะเดินเข้ามาในงานนะเราก็จะเจอตัวของอเมออนนะครับรอต้อนรับสำหรับน้องกาชา และมีเฟริออนนะครับ นี่ใครอยากสแกน QR ไหมฮะ สแกนเลยสแกนเลย <laughs> แล้วก็มีของแบบไม่ว่าจะเป็นตัวของเกรดการ์ดนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็มีการ์ดรอเยอะแยะมากมายตรงนี้ให้จัดสรรนะครับ มียาวยันอะ IR ยุคใหม่ๆนะครับ ตรงนี้ เหมือนเดิมจะมีการ์ด V ที่มีค่อนข้างเยอะแล้วก็เติมมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ หลักๆที่เติมมาค่อนข้างเยอะเลยก็คือจะเป็นตัวของ ตู้รอการ์ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้ที่ราคากลางๆหรือเปล่า <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะมาแบบจุดเด่นของเราเลยนะ เรามีทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของลิลลี่นะครับ ลากยาวมาเป็นตัวเทรนเนอร์ต่างๆนานานะ แล้วก็จะมีตัวที่แบบว่าโด่งดังเยอะแยะมากมาย เป็นตัวของอีวุย อ่ะบรรทัดต่อมาเรานี่ดอนแบบตะโกนนะครับ และนี่นะ รอบนี้เรามีแก๊ง 151 3 เกลอ 3 ร่างครบหมดเลยนะครับ นี่ไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนเลย นะสวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีข้างล่างอีกนิดหนึ่งนะครับอ่ะตู้ต่อมาแน่นอนว่าเป็นตู้การ์ดเกรดนะครับ แล้วก็มีพวก promo นิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัวของภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ PSA 10 ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนี่ <laughs> ผมรัก e v Cake นะผมมีมันทุก label เลยนะ CGC 10 Pristine นะครับ 9.5 BGS อันนี้เป็น 9.5 SQC จะมี 10 ด้วยของ PSA นะฮะ อันนี้คือแบบชอบมาก แล้วที่เหลือก็มีเยอะเลยนี่ มีอัมบิออนด้วยนะครับ แล้วตรงนี้อีกนิดหน่อยก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งที่เป็น slab เรียกว่าราคาต่ำมาหน่อยนะครับ ก็มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่นนะ ตรงนี้รอบนี้ 4 ตู้ยาวๆเลยนะครับ แล้วมาตรงนี้ เรามีน้องเอสพีออนนะครับ รอต้อนรับทุกคนอยู่สำหรับตู้ของ Seal Product นะเมื่อวานออกของไปค่อนข้างเยอะประมาณนึงเลย นี่ก็จะเป็นของที่มีตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค งานเปิดแล้วนะครับ จากตรงนั้นเพราะนั้น เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันฮะ150
ตัวนี้ครับ
ได้ แล้วไหนโอ้โหไหนคือธรรมดาทำไมคุณต้องแยกความดังความธรรมดา
เอ้ามันดังอ่ะ ตัวไหน
ไหน
ตัวไหนจะดัง
ทำไมอ่ะ
ไหนดัง
ก็เนี่ยดังหมดเลย
อ้าว
อ้าว
อ้าวคู่อ่ะ
<laughs>
พี่ครับ
ถูอ้าวเลย
อันนี้ขอแต้มเพิ่มครับ
โอเคได้เลย เมื่อวานได้รางวัลบ้างไหมเนี่ย อ๋ออย่างน้อยก็ได้นะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> เหียสติ๊กเกอร์มันไปอยู่ไหนแล้ววะ เออ
150 นะครับ
แล้วจะอะไรวะ
ครับผม ใบนี้ส่งเกรดได้นะ
ใช่ผม
ส่งเกียรติได้
ว่าจะส่งเกรดอยู่
คือแค่เห็นแล้วขี้เกียจมันเยอะเกิน
โอเค อ่ะดีลวันแรกวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอีวี่น่ารักเลยวันนี้ <laughs> นี่ดูโคตรเท่ผมบอกแล้วส่งเกรดได้อย่างเท่เลยนะนี้เรามีหนึ่งใบแล้วเหมือนกันนะครับ
ดูข้างหลังหน่อย
เหมือน
โอเค อ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเปิดบินเลยวันแรก
เอาเหรอวันแรกคนแรกเลยพี่
เปิดบินเลย คนแรกเลย
ขอดูได้ไหมไปนะ
ได้เลย เคาะไหมเดี๋ยวมันโดนมันชนอ่ะลองเลย
เพราะ มันไม่น่าออกยาก
เจ็บนิ้ว
อ่ะ
มันเมื่อวานปวดข้อมือ
แต่ว่าเนียนกิฟอะบอก
ใช่ อันนี้คือตัดมาเองเลย
ตัดเองเลย ตัดจนมันขอบตรงแล้ว
ตัดจนตรง
ตอนแรกมันเอียงอยู่ก็เลยตัดให้มันตรงเลย
<laughs>
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่น่ารักมากอันนี้
ได้ อันนี้คือของลิขสิทธิ์
พี่ไม่ได้เกรดอะไรครับพี่ได้เกรดอะไร
15
15เลยเหรอ
ใช่
ถ้าเซนมันก็10แล้วไง ส่วนเกียรติมันได้แค่5
ผมมองว่าการ์ดไอ้การ์ดอันนี้น่าจะได้นะพี่เพราะว่าน่าจะได้10หลายใบอยู่นะเพราะว่ามันทำ
อืม
ใช่
ตรง
ใช่ใช่มันทำมาดี
โอ้การ์ดเข้าง่าย
เมื่อกี้เขานี่เขาจะบอกเขาจะมาเขาตอนแรกเขาจะมาเอาของขโมยของรัก
<laughs>
แต่เขาหนีพอเขาเจออีวุยแล้วหนีไง
ไป
เออ เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหมคะ
นะ ใช่ครับสแกนนี้ได้เลยครับ อันนี้ให้น้องครับผมแล้วนี่เดี๋ยวให้ก็ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าแต่ว่าเผื่อไว้ติดอะไร
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับผม อ่ะเดี๋ยวใส่ให้แป๊บหนึ่งนะครับ
เป็น200เนาะ
ใช่ครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ของช่องเองดีไซน์เองนะครับจะเป็นเฉพาะงานถ้าแบบหมดงานนี้แล้วก็จะไม่แจกกันนี้แล้ว <laughs> โอเคของเรียบร้อยนะเป็นผมเรียกรัตทุยแล้วกันจริงๆ
อ๋อ ขอบคุณมาก
<laughs> ไม่ใช่รัตทุยหรอกแล้วก็เป็นตัวของ Orbital นะครับจากแก๊งล็อกเก็ตนั่นเอง2ใบออกเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ
ขอบคุณครับ นี่มาให้ดูของเทพจากโปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะ อันนี้ได้รับการขายที่ดีจาก โต๊ะข้างๆนี่ ดูดิน่ารัก <laughs> โคตรน่ารักแล้วมีครบเลยนี่ อันนี้คือโปเกมอนเซ็นเตอร์แบบที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะฮะตัวหลักของเขาจะเป็นสโลโป๊กเห็นไหมมีสโลโป๊กสโลโบใช่ไหมมีสโลคิงนี่สโลโป๊กอยู่ข้างหน้าน่ารักมาก ดูดิโคตรน่ารัก <laughs> ชอบมาก
เกรดได้เกรด
มีไซดักด้วยนะ
เกรดหนึ่งอะ
โอ้มันมีสโลโป๊กของอันนี้ด้วยอะไรนะมันชื่อนะไอ้พาวเดย์หรือว่าอโลฮาว่ะ
บางคน เกรดหนึ่งที่
อุ้ยมีหมดเลย
ถ้าหาทำยัดมาไอซีใช่ไหมล่ะ
น่ารักมากเลยจริงๆนี่เป็น playmat นะครับมันก็เลยมีตัวช่องของใส่ไอ้วางการ์ดได้อยู่
เก่า
แต่มันใช้ได้เหมือนกันโอ้โห ชอบ
สีเก่ามากเลยนะพี่
<laughs> สวยมาก อ่ะ
ทิ้งเสียง3 5
น่ะ
ยอ
เอาเลยพี่เจมส์ <laughs> หนักๆ
ตายแล้วกูอยู่ในกำมือมันนี่หว่า
<laughs> ใช่
ที่ว่าอยู่ไม่ได้อะไรเลยเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้มาเร็วเลย
เออเมื่อวานติดงานที่มหาลัยก็เลย
วันนี้มีเติ
นี่มีอันไหนใหม่ไหมครับ
มเยอะครับก็ทั้งจูทั้งดอนเลโคซ่า มาใหม่หมดเลย
แล้วเมื่อวานผมเปิดไอ้ Phantasmal ไปอังกฤษได้ ไอ้ตัวปลาฉลาม SIR
อ๋อ
แล้วตอนแรกเห็นของว่าโอ้ลุ้นลุ้นดอนสรุปเป็นปลาฉลาม
<laughs>
แล้วพี่ไอรับเทรดไหม
รับเทรดเอาเมกาฉลามเหรอน่าจะยากนะเพราะว่า
เมกาฉลามนั่นแหละ
ราคายังไม่นิ่ง
ไม่มันนอกจากไม่นิ่งมันน่าจะไปต่อยากเลยคนชอบน้อย
อ๋องั้นไม่เป็นไร
คนนั้นน่ะ
แต่เข้าใจความรู้สึกเลยนะเพราะว่าตอนที่เปิดอะเปิดไปคาตันหนึ่ง <laughs> ได้โลตอม
อ๋อโรตอม
แย่กว่านี้
สมมติถ้าพี่เทรดนี่พี่เทรดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> โอ้ถ้าใบนี้อาจจะต่ำมากเพราะว่า
ต่ำ
ใช่คือโยนไปในกลุ่มถ้าใครจะรับซื้อยังไม่ค่อยมีใครซื้อเลยใช่ไหม เสียดายแฟนตาสมอลตัวแบบ SIR ข้างๆมันไม่ค่อยเป็นตัวดัง
แล้วในการ์ดเซ็ตมันไอแบบว่า อะไรอะการ์ดมันน้อยแค่ 90กว่าใบ
ไอ ใช่ใช่
เอออยากกินน้ำแล้วอะ
สาบานร่วมสาบานดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บสาบาน
สาบานว่าอะไร
สาบานว่าจะต้องเป็นน้องกูตลอดชีวิต
ทำไมกลัวสักวันผมจะเป็นพี่พี่เหรอ
เฮ้ยดูจุ่มได้ด้วยอ่ะ
เฮียถ่ายรูปไปปะ
ไม่ถ่ายหรอก
พี่เจมส์โคตรมหากาพย์เลยดูเอฟเฟกต์ดังๆเอา green screen ใส่ระเบิดใส่ไม่เอฟเฟกต์
ไม่ใหม่หนึ่งสองสาม
โถ
ก่อนอย่าเพิ่งเล่นหยิบกูจะให้มึงหยิบขึ้นมา
อ๋อเออ
เหี้ยก็เล่นจัง
มิวนี่ไม่เคยอยู่โต๊ะดี แบบมีคนบอกเมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวย้อนกลับมาดูกลับมาที่หมด
อันนี้ center เอียงเยอะข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่มันก็สภาพนี้แหละเนาะ คือแบบว่า เขาเรียกว่าหลายๆอย่างเหมาะกับการใส่แฟ้มเพราะว่ามันจะไม่มีตำหนิอะไรชัดขนาดนั้นเลยด้านหน้าอะไรเงี้ย แต่จริงๆหลายใบถ้าเลือกดีๆมีคนมาบอกนะเมื่อวานเอาไปส่งเกรดได้10เต็มเลย <laughs> หลายๆใบนะ
ผมมีปิกาจูอีกใบไม่แน่ใจพี่ลองเช็ค
ได้เดี๋ยวดู
เผื่อ
ได้ครับ อ๋อ Detective เหรอ น่าจะยังก่อนนะ <laughs> โอเค
โอเคครับไม่เป็นไรก็
ตัวมันน่ากลัวมันหน่อย
อันนี้ได้สัก900
ถ้าจะคุยราคาคุยกับพี่คนนี้เลยพี่ว่า อ่ะเดี๋ยวดูนี่ให้หน่อย
สัก900 ได้ไหมครับ
อะไรเอ่ย 1,100โอ้โห ไม่ <laughs> เท่าไหร่นะ900หรอ 550กับ550มัน1,100
อ่ะคุณอะตอมสวัสดีครับ
990
งั้น
มากกว่านี้ไม่ไหวเพราะว่าพี่พูดก่อน
สองสองก่อน
<laughs>
พี่ตั้งราคาตลาดพอพี่ลดปุ๊บอะพี่ขาดทุน แต่พี่ลดให้ได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆได้แบ่งกันได้
โอเคครับ990
อะไรนะ
990ใช่ไหม
ใช่990ครับ
โอเค
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ สแกนนี้เลยชบ
ออกไปแล้ว
อ่ะ อ๋อเรียบร้อยเป็นมิวทอง
ไม่มิวโชว์กูต้องเป็นคนพูดมั้ง ตามพี่พูดมั่งดิ
อ่ะพูด
ออกไปแล้วมิวทอง
<laughs>
<laughs> ออกไปแล้วครับมิวทอง
เสียงโคตรเด็กเกรียนเลย
อะไรอ่ะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ดูจากเงานี่เนี่ย
ออกไปแล้วต้นไม้
ต้นไม้เนี่ยโคลาดอน
<laughs> โอเค มึงให้เห็นแต่สีเขียวๆแล้วจะไปรู้ได้ไงว่าคืออะไรอ่ะ
นี่ครับ
โอเคขอบคุณครับนี่เลยครับผม
ครับ
สวัสดี
<laughs> อ่ะ
โอ้ยมางาน
ออกมาเรียบร้อยนะผมเป็นตัวของเบลิโบนะครับแล้วก็เป็นคาเฟลี่นะผมเป็น Full Art Set Journey Together นะครับ2ใบออกมาเรียบร้อยแล้ว
ดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องตีนี่พี่หน่อยเดี๋ยวเผื่อพี่จะเทรดนะเดี๋ยวขอดูก่อน
ได้
ส่วนใหญ่ก็ซื้อจากน้องไง
<laughs> แล้วเมื่อวานก็น่าผมเห็นว่ามาเหมือนกันเมื่อวานเป็นไงครับ
ก็เดินดูดูนี่เห็น งานน้องคนเยอะไง
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเผื่อจะเทรด
<laughs> ได้
ดูราคาว่าบางใบมันราคามันสูงอยู่ไง
โอเค
ของน้องไงนะ
ครับผม
เพราะถ้ามันได้ราคาไม่นี่มากก็อาจจะไม่เทรดเดี๋ยวดูก่อนแต่เทรดนะไม่ได้ขาย
อืม ครับผม
ไม่มันหมดนี่เลยเหรอ
ใช่หมดนี่เลย
อ๋อเมื่อกี้ที่นั่นไว้ให้ไหนคนใหม่ให้หน่อย พี่อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมจะมาเทรดผมจะดูราคาผมไม่ได้ขายนะ
อ้าว
ใช่เทรด
อ๋อเทรดเหรอ
ผมเทรด
เทรดใช่เทรด
โอเค
ผมจะมาเทรดผมจะดูก่อนว่า
อ๋อถ้าเทรดขึ้นให้ได้
ผมจะดูอยู่ว่าราคามันเหมาะที่ผมจะไปเทรดไปไหนผมจะดูก่อนผมยังไม่ผมก็เลยได้ดูราคาไง
อ๋อโอเคโอเคได้
ผมไม่ได้ขายนะอันนี้ผมบอกก่อนไม่ได้ขาย
เทรดได้งั้นเอางี้หน่อยพี่เลือกแล้วถามหน่อยอันนี้คือมันขึ้นไปขนาดนี้แล้วฮะ
ไม่เดี๋ยวขอดูราคาก่อนไงว่าน้องให้ราคาเท่าไหร่
แต่
ว่า
คิดว่าใช่นะครับประมาณมันอาจจะประมาณนี้หรือเปล่านะ
เข้าใจไหม
มันคือรุ่นเดียวไหม
เข้าใจอยู่นั่นแหละก็เลยถามดูไง
แต่มันน่าจะออกมาอันเดียวไหม
ว่าผมจะเทรดได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าดูก่อนงั้นผมจะได้ดู
โอ้โหใบแรกก็ <laughs> ผมเข้าใจแล้วทำไมต้องใส่รหัสไว้
โปรเจกต์ในช anel อะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นด้อมอะไรพวกเนี้ย
มันคือไอ้พวกนี้ อันไหนพี่ ตุนเอาไว้เยอะมาก
อ่า อ๋อใช่ใช่ครับแต่คือ
ลองดูเซนก่อนไหม
ถึงแม้จะราคานี้ก็จริงแต่มันอาจจะไม่ได้ราคาที่ขายแล้วไหลใช่ครับผมมันคือลูคาริโอมันก็สวยมันก็เท่แต่ด้วยความที่พอเป็นญี่ปุ่นคนมันก็เปิดเยอะ
ว่าถูกใจ ไม่แต่ผมตกใจไงเพราะว่าผมได้มาประมาณแบบ1,200อะไรกัน
โอ้มันแพงกว่า1,200แน่นอนครับ
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับผม
ปกติ PSA ได้ 3 จุดนะพี่
เกือบปล่อย 2,000ด้วย
อันนี้แค่จุดเดียวพี่
<laughs>
มี
เพราะนี้ผมตั้งไว้ก็มีเผื่อแบบมาคุยกันแล้วจริงๆก็ผมงกอยู่ด้วยเฉยๆด้วยครับ
อ่า
จริงๆมันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้หรอก แต่ว่าด้อนตะกี้
แล้วนอกจากสองใบนี้มีอีกไหม ที่แบบว่า
<laughs> ผมเห็นแล้วขนลุกเลยนะ
ส่งเกรดอีกใบหนึ่งฮะ
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง
อ๋อนี่ ส่งแบบ
ไม่ฮะอันนี้ก็คือผมเอามาก็คือใบเนี้ยไม่ได้เกรดเพราะมันไม่สวยแต่ว่าใบเกรดก็คือเอา
ก็เลยขอดูว่าราคา
อ๋อมีสองใบด้วย
สามพี่
อ๋อ ผมขอดูหน่อยนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้พี่เปิด
โอ้โห มาตรงนี้ก็ได้
ก็เลยขอดูก่อน
รับเกรดรับอะไรไหมพี่
รับครับผมเดี๋ยวนะ มันขัดอยู่ปะ เดี๋ยวปุ๊บ
พี่อยากได้แบบ
อ๋อโอเค
หรือขายเป็นถ้าพี่ไม่มีใบอยากได้
ยังไม่ขาย
เพราะบางทีผมไปซื้อแบบเกรดที่มันเป็นเกรด บริษัทที่มันไม่นั่นมา
อ๋อโอ้มีลายเซ็นด้วยอันนี้ลายเซ็นใครอะครับ
ลายเซ็นคนภาคปิกาจูฮะ
ไม่ซื้อใบเดียวใบนี้
โอ้
เย่
แล้วป๊อปมันแค่5เองผมเลยว่าเก็บยาวได้
โหสบายแต่
ก็
ผมว่าซื้อมาจากน้องเองเหรอไม่
ไม่สนใจหักไปส่งใหม่เลยครับ
คิดอยู่พี่แต่ว่ารอยดอทขาวข้างล่างมันเยอะ
สรุปเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเออเนาะอันนี้ให้ 9.5 เลย
แต่ผมว่าไม่ถึงเต็มที่ก็8
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้มันเยอะไปหน่อย
ใช่ครับดอทขาวมันเยอะ
ข้างล่างนี่ มันมีจุดลากด้วย
ใช่
อืม
ใช่
คือประเด็นอ่ะ
ผมอยากรู้ว่าแบบได้ใบนี้มามีโอกาสได้เก็บไอ้ตัวขนาดเป็น magazine กันไหมหรือว่าผมจำไม่ได้ที่มันมาด้วยกัน
ไม่ครับอันนี้ผมซื้อแยกมาเลยแต่ว่าถ้าเป็น
อ๋อซื้อแยกมา
magazine มันตอนนี้ผมเก็บไม่ไหวมันแบบมันพุ่งไปแรงมาก
เออใช่ผม
แล้วคนไม่ค่อยปล่อยกันด้วย
อยากได้ตัวอะไรหรือเปล่า อ่ะ สักครู่
มันหันมาเห็นว่าเป็น
เรตัวนี้นะ
ใช่
คุยแม่ตก ใช่วางเลย
ยังฉันไม่เคยได้ซื้อเลยเพราะอีกมันจะซื้อไคโอกา
<laughs>
เวลาก็จะเรียกอะไรปุ๊บมันก็เดินหายไปแล้ว
ผมมีเล4ตัวเลยเนี่ย แต่ยังเป็นเลที่ยังไม่แพงจะมีเลแพงอีก2ตัว
ก็แต่ไข่มันก็นั่นเท่าไหร่
อะไรนะ
ไม่ก็ดี
บล็อกเมกะดีมของผมจะมากกว่าชาวบ้านเขานะ เออ
อ่ะเดี๋ยวสแกนก่อนสแกน
สแกนเดี๋ยวนี้ โอเคปะนะ โอเคขอบคุณครับ อ่ะออกไปแล้วนะฮะเป็นเลโคซ่า VMAX ให้พี่ไป <laughs> ขอบคุณครับ
ครับอ่ะ
อ่ะโอเคได้ อ่ะ
ซึ่งปกติใบนี้แพงนะมาจากการหน่อย
อันไหน
ส่งตัวแทนมาใช่ไหมไหนส่งนี่
ตัวแทนเอาตัวแทนเหมือนกันเหรอ
ส่ง
อ่ะ
เออ บอกมาหน่อยอันนี้เราเล่นกัน
อันนี้ไปยิงชู่เหรอ
ถ้าเราชนะได้สองเราขายได้2 แบบถ้าเราแพ้เราขายได้ 2.7
ไม่อันนี้คือ
ผมกินไรเพจไปเลยใช่70
70ป่ะ
รู้อ่ะ
ได้
เอา
70
ครับตีพีแล้ว
ไม่
อัน
ไป
ขอที่ใจเว้ยบอกมือมันบอกอะไรมันตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
พี่เขามาขายเขาได้กาชา ทักไปแล้วพี่เขาบอกว่าเขาดูเบื่อแล้ว
โอเค ต่อเท่าไหร่ว่ามา
นี่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอ detail แป๊บนึง <laughs> ทำหลายอย่างเกิน
เดี๋ยวมันจะถ่ายซ้อนสองอันแล้วเป็น
อันนี้เท่าไหร่กับเท่าไหร่นะ
ราคาปกติที่ร้าน
27 28 27 กับ
27
3,500
อย่าให้ผมงงดิ อย่าให้ผมงง เดี๋ยวจะมีออกไปนะครับแต่ว่าก่อนจะออกไปเดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบแข่งกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไปยืนตรงนั้น
ครับ
กี่เป้า
เป้าเดียวพอ
เป้าเดียวพอนะฮะชนะได้ไป27ถ้าแพ้28 อ่ะมา
ใช่
เดียวนะครับ
เป้าเดียวเท่านั้นนะเป้าเดียวนะ
เอาพี่ออกอะไรพี่ออกอะไร โอเค
มา
การยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เอายิงชุบ
27ครับ
โอเค
กูตัด
ไปครับ
อ่ะ
มันได้กะเพราสองจานเลย
แล้วมันเลี้ยงข้าวผมนะ
ซื้อมาเผื่อด้วย
อ่ะอันนี้ต่อเลย
อ่ะ
รับมาเรียบร้อย
โอเค
ขอเดี๋ยวรอจ่ายตังค์
โอเค
สแกน
อันนี้ก็ระหว่างไปยิงชุบแพ้ไปนะครับเราก็ได้ตัว <laughs> อีวี่ตัวนี้เข้ามานั่นเองนะครับเข้ามาสู่ร้านอีกรอบหนึ่งขอบคุณมากนะฮะ
เอ้ยเอ้ยถูกบัญชีวะเนี่ย
อะไรเปล่าใช่หรือเปล่าโอเคครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วครับ
เอ้ย
ครับ
thank you thank you
เอาไปแปะ ผนังบ้านเองเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยสติกเกอร์ดีนะเว้ยมีฟรอยด์ด้วยนะ
โอเค
น่ารักน่ารัก
โอเคขอบคุณนะครับ
โหเก็บดีๆส่งได้แล้วเป็นไงบอกด้วยนะ
เป็นไงแล้วกลับมาเลยนะ ได้เลยครับ
ครับผม
แอดไว้ยัง
เดี๋ยวพิมพ์บอกไปเลย ถ่ายไว้ก่อนไม่ได้ add เลยอ่ะ
ไม่
เราคุยกันตั้งนานยังไม่ได้ add เลยอ่ะ
ชัวร์ เราส่งมาให้ดูหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ได้เลยครับ
เผื่อไปดูใน YouTube ด้วย
ได้
ใน TikTok ด้วยเพราะว่าเราลงหมดเลย
ได้เลยครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ เรื่องดวงเราไม่เคยชนะใคร
จริงเชี่ยข่าวเรายิ่งอยู่เลย
<laughs> ได้
จี้เลย
จะหัวก้อยหรือปล่อยยิงฉุบกูก็ไม่รอด
จะมีโซนาร์อีกไหมเนี่ย
โซนัสผมไม่มีเลยช่วงนี้ผมว่าตอนนี้คือด้วยความที่ Destined Rivals เข้าไทยน้อยเนาะ
อ่า
มันเลยจะแบบวนๆในไทยน้อยมาก
ชาไปแล้ว
ETB
ผมชอบโซนาร์
ลงแล้วแบบซีน
เพราะมันเป็นตัวมีมที่สุดในเรื่องละ
ใช่แล้วก็ <laughs> ใช่ว่าอยู่กับแกงล็อกเก็ตอะเนาะ
ใช่มันเป็นตัวมีมของตัวร้ายอ่ะผมชอบ
เออ โอเค
ผมสนใจสติกเกอร์พี่มากตอนนี้
ได้เดี๋ยวนะอันนี้จ่ายแล้วใช่ไหมครับ
จ่ายแล้วครับเอ้ย
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
ออกไปแล้วนะสำหรับตัวของวอมบัฟเฟตหรือโซนานั่นเองฮะจาก ETB Destined Rival นะครับออกไปแล้วโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราให้
มันลงแล้วมันไปต่อ
รอบนี้เป็นรอบที่3ก็ ซีรีส์3ครับ <laughs> ครับผมครับผมอันนี้อีกนิดนึง
โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม
<laughs> โอ้ครับ
เดี๋ยวผมจะไปอยู่ในไลฟ์ต่อ
<laughs> ได้เลยเจอกันได้ครับผม
ครับผม
<coughs> แบบถ้าพี่ค่อยสนใจมาเทรดเดี๋ยวเรามาคุยกัน <laughs> ผมน่าจะซื้อเดี๋ยวไม่ได้
น้องให้นะเด็กตรงนั้นไม่ฝากให้ผม มันไม่ยอมเดินมาตรงนี้มันบอกพี่เอาไหมหน่อย
โอ้ขอบคุณด้วยสำหรับน้องปริศนานะครับ <laughs> สโลโป๊ก มากครับ
แล้วมาแบบรอเลย
อ่ะ
ไม่ราคา
ดอนไง
ดอน
ดอนนี่
อินเดียนเฟส ข้างหลังมีจุดขาวนะครับ
ใช่แต่มันมีนี่นะผมเห็นแล้วซ้ายบน
กูจากแพ็คแบบใด
มีรา
เออ
คามาไหมอ่ะ
ไม่มี ผมก็เคยเป็นนะแบบออกมาจากแพ็คแล้วแบบจุดขาวแบบน่าเซ็งมากเลย feel เหมือนแบบ
โอ้โหได้
ลืมรับ คมอ่ะ
top chest แล้วยังต้องมาลุ้นอีกสวยไม่สวยแม่งเลย <laughs> ปวดหัว
ใช่มันสาเหตุที่ PSA 10 มันแพงแหละครับ
จริงๆผมเก็บพวก seal product มากกว่า
ใช่ไหมผมว่า seal product ปลอดภัยแล้วก็ ง่ายกว่าด้วย แต่นี้มันเหมือนแบบบางทีผมว่ามัน ถ้ามันไม่แกะหรือมันไม่เกี่ยวข้างนอกมันก็จะรู้สึกเหมือนขาดนิดนึงอะเนาะ
โอ้ seal product อันไหนขาดผมก็ต้องมาจำใจแกะอีก
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเพราะบางทีแบบซีลบังเอิญไปโดนขูดอะไรเงี้ยหน่อยผมก็ต้องแกะ
ผมแค่แปะสติกเกอร์อะดึงออก
ดึงออกเรียบร้อย อ่ะอันนี้ก็เป็นของที่เข้ามานะครับเป็นบิดูฟนะครับแล้วเป็นอาบอกต่อด้วยตัวของลิเทนใช่ไหมเป็นเลโคซ่านะครับมีอันนี้บิดูฟร่างสองต่อด้วยตัวของไอตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยผมลืมแล้วเอาโจติกนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นเซราโอล่าสักอย่างแล้วก็เป็นดันสปาร์กนะครับอาติคุโนแล้วก็ชาลิซา shiny จากตัวของอะไรนะพาวดินเฟสนั่นเองนะเข้ามาขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ที่รับซื้อไหมครับ
รับครับผมเป็น ภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่นโอเคดีเลยครับ
ส่วนใหญ่เป็นอังกฤษ ญี่ปุ่นใบหนึ่ง
สำหรับท่านไหนนะคะที่ทำ quest ครบแล้วนะคะ ติดต่อที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะคะ
อันนี้มางานวันแรกป่ะครับ
เราจะปิดรับกันตอน
ใช่ครับมาครั้งแรกเลย
อ๋อครั้งแรกด้วย
บ่าย 2:45นะคะ
ผมเพิ่งกลับมา
แล้วเราก็จะจับ lucky draw นะคะ ตอนบ่าย 3 โมงนะ
ส่วนใหญ่เป็น
ได้เดี๋ยวผมดูให้
คะ เหลือเวลาอีก 5 นาทีเราจะปิดรับแล้วนะคะ
อ๋อแบ็คโบไวท์แฟร์ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เปิดแล้วเกลือสุดๆเลย ตอนมีนี่
เซตนั้นจะนี่หน่อยครับมันเป็นโปเกมอนแบบไม่ได้ติดชื่ออะไรเงี้ย อ๋ออันนี้ยังพอดูได้อ๋อเป็นญี่ปุ่น
ใช่มีญี่ปุ่นใบหนึ่ง ใช่พี่ไหมผมเหมือนผมเคยดู YouTube แล้วเหมือนว่าที่ไปนิวซีแลนด์มาก่อนหรือว่าผิดคนใช่พี่ไหม
อ๋อ ผมมาไปนิวซีแลนด์นะใช่แต่ผมไม่รู้ว่าผมเคยบอกใน YouTube ไหม
เหมือนในคลิปที่มาไลฟ์ที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วผมไปดูไลฟ์ย้อนหลัง
อ๋อ
เหมือนเป็นงานเก่าๆสักงาน
อ๋อถ้าเป็นงานในไทยน่าจะมีผมคนเดียวแหละที่ทำเนาะ
อ่า
<laughs> ผมว่าไม่น่ามีใครทำมั้ง <laughs> ในนี้ตอนอยู่นี้ YouTube น่าจะเป็นผมคนเดียวแหละครับน่าจะใช่แหละทั้งนั้นนะ
เพราะผมก็ไปเรียนมาแล้วผมก็เพิ่งกลับมาแล้วก็แบบ
อ๋อเหรอ
แต่ผมก็เพิ่งมาตามก่อนที่ผมจะกลับ2 เดือนเองก็เลยแบบไม่ได้เปิดเยอะมาก
อ๋อแล้วนิวซีแลนด์เป็นไงบ้างตอนนี้แบบพวกโปเกมอน
เยอะนะมีงาน
เหรอ
น่าจะทุกอาทิตย์มั้งจะมีงานแบบงานเล็กๆอะแต่ว่าเป็นงานแบบเนี้ย
โอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ทุกวันอาทิตย์เลย แล้วก็จะมีงานใหญ่
เป็นเกาะใต้หรือเกาะ เหนือ
อันนี้ผมไม่ชัวร์ <laughs> ผมไม่ได้ไปเหมือนกัน
อ๋อ
ผมก็ตามทีหลังก็เลยแบบไม่ได้ไปเลย
อ๋อโหดีจังเลยคือไปเรียนมานานมากแล้วแหละก็ไม่รู้แหละว่าตอนนั้นตอนนี้เป็นยังไงอะเนาะ
ที่ไปตอนปีไหนมา
โอ้โหตั้งแต่ high school ครับ
โอ้
นานมาก แต่นี่คือแบบเรียนจบหมดแล้วใช่ไหมเลยกลับมา
ใช่ครับ ผมเพิ่งกลับมาต้นเดือนที่แล้วเอง แล้วก็เห็นว่ามีงานนี้ก็เลยมา
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมันมีงานการ์ดอีกเรื่อยๆครับอย่างสิ้นเดือนมกราก็มี ใช่แต่ยังไม่รู้ที่ไหนนะครับตอนนี้
อย่างปีที่แล้วนี่จัดบ่อย ไหมพี่ที่เป็นงานใหญ่
น่าถ้าปีนี้รวมกันน่าจะแค่4งานเองครับมันเพิ่งทยอยมาแล้วก็ถ้าปีที่แล้วมีงานเดียว มันเหมือนแบบคอมมูมันเริ่มใหญ่ขึ้นปีหน้าน่าจะถี่ประมาณหนึ่ง
ดูนิดๆจะต้อง
แต่ก็ดีแล้วให้มันมี
ๆผมเห็นไอ้กล่อง UVC ที่ราคาลงเร็วเหมือนกันนะ
เรียกว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ผลิตเยอะ และคนที่มันซื้อมันไม่รู้ว่ามันแบบตอนฉันซื้อปุ๊บทีนี้พอเห็นมันผลิตสู้ตัวเองมีล็อตเยอะมันก็เลยต้องลดเพื่อขายเร็วอ้าว
กลับมาครับ
อีกรอบ ครับ
ได้อันนี้มารับซื้อไหมอย่างงี้
ไม่ครับ
เรียบร้อยเซลเทด้า
ใช่แต่ว่าไอ้ปิกาจูนี้มัน ไปยาก พูดตามตรงใช่แต่ก็มีคนสะสมอยู่ผมคิดว่าถ้าจะเอาไปขายก็มีคนรับแน่นอน
ไปครับ
ครับผม
เพราะเพื่อนผมมันเพิ่งกลับมาจากนิวผมก็เลยฝากมันหิ้วมาอันหนึ่งแต่ผมเห็นราคาแทบ ไม่ต่างกันเลย
ก็จริงๆเก็บไว้เฉยๆก็ได้เพราะว่าจริงๆของข้างในถือว่าดีมากนะครับ
ผมชอบ promo มากเลย
ใช่คือเอาจริงๆอ่ะตอนนี้ทุกคนอาจจะยังแบบอยากขายเพื่อแบบทิ้งสต็อกตัวเองแต่อนาคตก็เลยรอดู
เลยคิดดูว่าอาจจะต้องเก็บไว้เองแล้ว
ใช่คือไอ้จริงโปเกมอนถ้าอยากจะชนะตลาดคือแค่ไม่ต้องแกะ เท่านั้นเลย ชนะทุกคน <laughs> จริงๆ แบบไม่ต้องใช้แรงอะไรด้วยนะ ง่ายมาก เป็นตลาดที่แทบไม่ต้องใช้สมองเลย อ่ะไม่รู้จะไงก็ตามให้เลยครับ <laughs> ไหนๆก็ติดตามกันแล้ว อ่ะแถบไปอีก
ขอบคุณครับ
มีการ์ดจะมา
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
รับภาษาอะไรบ้าง
ให้ผมดูเลยดีกว่าครับอ๋อเดี๋ยวไปรวมให้
อันนี้จะได้ออก TikTok เลยไหมคะ
YouTube ครับผมถ้าคลิปยาว YouTube แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปสั้น TikTok อ่ะ Hi yeah it's my all my yes เป็นญี่ปุ่นส่วนใหญ่เหรอครับ
เออมีไทยญี่ปุ่นภาษา
อ๋อมี อ๋อไทยอ๋อมีทุกภาษาด้วย
ใช่ใช่ เราเลยมา
อันนี้ไม่ทดลองส่งเกรดดูเหรอครับ เห็นหลายคนชอบกัน
คิดอยู่ค่ะอันนี้ก็เราเลยเอาลองมาติดมาใบเนี้ย
อ่า
ว่าแบบ อยากจะลองส่งเกรดดูเหมือนกันประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เอา
เคยส่งเกรดบ้างหรือยังฮะ
ยังเลยค่ะก็อยากจะขอ
ลองดูได้นะผมว่า เผื่อออกมา10ก็จะได้แบบไงได้ยิ้มกันหน่อย อันนี้ไป sequential ด้วยนะครับ
เที่ยวเหรอเอาเก็บไว้เลย
ไม่เป็นไรผมแลกมาเพื่อที่ว่าจะเอาไว้แบบพอนี่แหละสวยๆนะขอบคุณนะครับ
ไง ทอน จ่ายแบบแบงค์เรียง
อยากได้ให้ได้
เข้ามานะครับ เป็นตัวนี้นะ มีคลิงคลิงแคลงอะไรสักอย่างนะครับ เป็นคอกร็อกนะครับ แล้วก็เป็นนิโดคิง151 ขอบคุณนะครับ
You're fine.
โอเค พี่เป็นช่วยดูนี่หน่อย
I want to support you.
<laughs>
Pikachu, here, 30K.
I think we can do that, but yeah, we can work together with that one.
How about this, this, this?
ไม่30,000นี่คืออะไร30,000 บาท
ไปใช่30,000 บาท
This one, this price is 40K.
Yeah. 40K.
Yeah.
Okay, you can work with him.
Yeah.
Yeah.
Because like we bought, it's okay.
Huh? This one okay? Okay. All right. Okay, so my friend have the scan. This is a scan, right?
Yes.
Yeah.
Okay.
You pick all my favorite slab.
Yeah.
So
But I want to add to my PC, that's why.
<laughs>
So okay.
I can tell you right away that that's my,
Yeah.
that's my,
Oh,
that's my.
<laughs> yeah.
Yeah, so anything else we can work together, but
Yeah.
except those one.
Okay, it's okay.
<laughs> And you pick most of the all the item that we have, but you pick the right one.
Right one.
<laughs>
400
มีใครเลข626ไหมครับที่ข้อมือ
I said it.
626ครั้งที่หนึ่งครับ ไหนครับ ไหนครับ โอ้โห ใครวะ
เลขอะไรครับ
มาเลยครับ มาเลยครับ
อ๋อ เลข7
Yeah. Yeah.
โอเค
ขออนุญาตดูก่อนครับว่าใครครับอ๋อไม่ใช่สตาฟโอ้โหหน้า
เป็นการ์ด PSA ออกไป 2ใบนะครับเป็นเกซิออน V นะครับ PSA 10 กับอันนี้
626 สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
Ice Rider สักอย่างอ่ะ ผมจำไม่ได้ละ PSA 10เหมือนกันออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อายุเท่าไหร่ครับพี่ 15 เลข
ผมไม่รู้ว่าได้ยินเปล่าต้องได้ยินจะอมไมค์แล้วเนี่ย
เสียงเข้าไหม
เฮ้
อีกีออนพิษอ้าวยินดีด้วย ครับ
Yeah, thank you.
Thank you.
กลับมาอีกรอบแล้ว
อ่ะ
มีการ์ดเยอะกว่าเดิม
เดี๋ยวดูให้ว่าต้องเพิ่มอะไร <laughs>
Bye bye.
See you.
See you. Come by later, okay?
Yeah.
เนี่ยอย่างอันเนี้ย <laughs> มันไม่มีทาง
ไม่มีทาง 10
ก้าวด้วยซ้ำ ปกติผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ
เอาแค่คร่าวๆก็ได้ครับ
อันนี้ดีกว่านี้แน่นอนครับที่ผมรู้อะถ้าเป็นเทรดก็จะคุยง่ายสุด อ่ะมีของเข้ามานะผมเป็นตัวการ์ด promo ของพาดินเฟส2ใบเฮ้เอ๊ะอ๋อนี่ <laughs> 2ใบนี้นะมีเนมนาจากพาดินเฟสเหมือนกันนะมีเจ้าอะไรนะ Snover นะครับเป็น Toxicity นะอันนี้ต่อด้วยตัวของการ์ดพวกแนว Celebration ทั้งหลายนะครับเป็นมิวเป็นชาลิซาร์ด V นะครับกับเทรนเนอร์อันนี้ก็เป็นการ์ด Celebration อีก 2 อันเข้ามานะครับผมตะกี้มีดีลเข้ามานะผมเป็นตัวของปิกาจูยุค Scarlet Violet นะครับครบรอบ 5 ปีของภาษาจีน Exclusive เลยนะครับผมรับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอาตัวนี้ อันเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยใบปลอมของเนี่ยแต่ว่ามันป๊อปเยอะแต่ว่าผมก็
แต่ละใบที่พี่เขาเก็บมาหยิบมาให้เราคือยังไงครับเนี่ย
อ่ะ เอาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อโอเคครับผม
ใช่ไหมว่า
โอเคมีเป็นตัวของปิกาจูวีนั่นเองนะผมครบรอบน่าจะเรียกว่า 25 ปีของภาษาญี่ปุ่นนะครับ ออกไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวสแกน เดี๋ยวผมให้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ข้างๆนะผมเข้ามาเป็นชาริซาร์ด V Star นั่นเองนะครับ การ์ด promo ของ UPC ชาริซาร์ดยุค Sword and Shield เข้ามาเรียบร้อยนะครับผม
อันนี้ผมดูหาใช่มัน เติร์ดเติร์ด Ping in your area เติร์ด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 ฉันอยากจะมอตเค
อ่ะและนี่ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวของงาน BST ใช่ไหม by KTD ครั้งที่ 2 นะครับ กับบูธของเรานั่นเอง <laughs> แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับงาน Caster Fest นะครับ ในช่วง 1 มกราคมถึง ไม่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์นั่นเองนะเจอกันอีกใหม่วันนั้นเลย โอเค บ๊ายบายครับผม